ไปแล้ว ตีลังกาครับสองตลบครับ มามา ตาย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 
พบกับ
Begin Minecraft.
สวัสดีครับ พบกับมิสเตอร์บิกินนะครับ วันนี้มาเอ่อขอรีวิว mod RC นะครับ mod ที่จะทำให้น้องๆสนุกกันนะครับ เพื่อนๆน้องๆสนุกกัน เรามาดูกันเลยว่าใน mod นี้มันมี item อะไรบ้าง เรามาดูเลยนะครับ เอามีองครักษ์ด้วย ก็จะมีรีโมทบังคับครับ รีโมทวิทยุที่บังคับตัว RC นะครับ RC นะครับ ก็จะมีเครื่องบินนะครับ เครื่องบินเป็นแบบใบพัดนะครับ แล้วกับโดมนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นวงกลมอย่างเงี้ย เริ่มแรกนะครับ ขอเอาขอสตาร์ทตรงนี้ดีกว่า ไอ้ตรงนั้นไอ้ตัวนั่น ตัวอะไรไม่รู้หนอนแมงสาบอะไรไม่รู้ครับเนี่ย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  มีอยู่สองตัวนะครับ มันองครักษ์นะไว้ ปึ๊บ วางลงไปครับ อ้าว อะไรเนี่ย มาจากไหน เสกมาครับ เริ่มแรก เล่นกับมิสเตอร์กิน ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เสกมา ส่วนวิธี craft นั้นติดตรงหน้าเว็บนะครับ เข้าไปดูได้ ดับเบิลยู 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 ดอท begin minecraft ดอท คอม search คำว่า the RC mod หรือว่า mod เครื่องบินบังคับนะครับ สำหรับ เมื่อเราวางวางเครื่องบินนะครับ หรือว่า โดมนะครับ เนี่ย วางเอ่อเราต้องคลิกขวาที่ตัวมันนะครับ เพื่อสตาร์ทเพื่อเปิดนะครับ ก็จะมีเสียงแล้วก็เปิดรีโมทคอนโทรลครับ เปิดขึ้นมามันก็จะ search ครับ search หาไอตัวเครื่องบินครับ วิธีการควบคุมนั้นให้ เราเนี่ยกด เอฟ ห้า ครับ ถ้าไม่กด เอฟ ห้า ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู มันก็จะบังคับแล้วก็หายเข้าไปในกลีบเมฆนะครับ โดยโอ๊ยโอ๊ย ชน อ่ะไม่เห็นละ ถอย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 ถอนถอนปิดปิดครับ วางไหม เราเสกได้ครับ มีโหมด เอ่อ game mode อยู่แล้วครับ เสกมา อ่า ส่วนวิธี craft นะครับ วิธี craft อย่าลืมเข้าไปดูในหน้าเว็บนะครับ จะมีรูปแสดงวิธีการ craft อยู่นะครับ เปิดมาก็จะ เอาเอาเชื่อมต่อกับตัวเดิมอยู่ มันเชื่อมต่อกับตัวเดิม ต้องไปปิดมันกัน อยู่ไหนละ อ่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ เอาฝังเลยเดี๋ยว อ่ะ กลับมาที่เดิมนะครับ สำหรับไอ้ตัวนี้ เราเดินชนมันก็จะกระเด็นนะครับ เห็นหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยกระเด็นนะครับ มันก็กระเด็นกระดอน อ่า แล้วก็สำหรับตัวมอสเนี้ยเขาทำออกมาดีครับ เนี่ย เวลาตกก็จะมีการเอียงอย่างเงี้ยด้วย นะครับ อ่า วิธีการควบคุมนั้นให้ วางเครื่องร่อนนะครับ เครื่องบินนะครับ บังคับ วางตรงช่องที่เราจะให้มันวิ่งไปขึ้นบินนะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ตัวมันนะครับ ปุ๊บหนึ่งครั้ง แล้วเปิดรีโมทครับ เพื่อที่จะ search control อ่า เจอเลยครับ เนี่ย กด เอฟ ห้า ครับ หนึ่งรอบ สองรอบครับ กดไปสองรอบ กดอีกรอบหนึ่ง สามรอบนะครับ กดทั้งหมดสามรอบก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วกด W ครับ W A D S นะครับ เพื่อสำหรับควบคุมไปหน้า เอ่อ ความแรงไปหน้าถอยหลังนะครับ ส่วนการขึ้นนั้นนะกด เอ่อ ตัว W ค้างไว้ครับ แล้วก็กดขึ้นครับ กดขึ้นครับ กดขึ้น อ่า มันก็จะล่อนขึ้นครับ เนี่ยครับ แล้วกด control ซ้ายขวาครับ สำหรับผ่อนเครื่องยนต์นะครับ กดตัว S ครับ ปุ่มถอยหลังนั่นเอง เนี่ยครับ ผ่อนแรงครับ เอาอย่าไปไกลนะ เดี๋ยว ควบคุมไม่ถึง เร่งเครื่องครับ W กด W นะครับ สำหรับเร่งเครื่อง เอาเสียงหาย อ่า เสียงหาย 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 อ๋อแล้ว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  ยากมากครับ สำหรับการควบคุมเนี่ยครับ สำหรับใครที่ฝึกบินใหม่ๆ ก็สามารถลองกันได้ครับ เบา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  เบาเบา อ่ะ คลิกขวาครับ เพื่อกลับมาตรงรีโมทนะครับ แล้วก็ไปเก็บซากเครื่องบินของเรานะครับ ที่มันพังอยู่นะครับ อ่า อยู่ไหนละ อ่า ตรงนี้นี่เองครับ ติ๊ก แล้วก็เก็บมาครับ แล้วก็มาบินใหม่ สำหรับโดรนนะครับ ก็ง่ายๆครับโดรนเหมือนกัน W เร่งเครื่องครับ ตัว S เอ่อผ่อนแรงเครื่องครับ แล้วก็ เอ ดี ซ้ายขวา แล้วก็ปุ่ม Control นะครับ ขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาตรงคีย์บอร์ดนะครับ ตรงใกล้ๆ number หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เอ่อ เรามาลองดูกันนะครับ เริ่มแรกเปิดเครื่องเหมือนกันครับ คลิกขวา ที่ตัวโดรนนะครับ แล้วก็ถือรีโมทไว้คลิกขวาครับ มันก็ search หาครับ พอจับทิศทางได้แล้วกด F เอฟ ห้า สามรอบครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า แล้วกด W ครับ มันก็จะเริ่มขึ้นบินครับ นะ ก็จะบินครับ control ซ้าย control ขวาครับ เอ้ย ขอโทษครับ ไม่ใช่ control นะครับ คือกดปุ่มนะครับ ซ้ายขวาตรงที่ลูกศรชี้นะครับ เนี่ยครับ ไปหน้าถอยหลังเนี่ยครับ แล้วก็ตัว S ผ่อนแรงครับ ลองกดตัว A ดูนะครับ นี่ A ครับ นี่ D ครับ อ่า แล้วก็ ลูกศรชี้ไปทางซ้ายครับ เนี่ย ขวา เนี่ยครับ ถอยหลัง เนี่ยครับ เดินหน้า เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเอ่อส่วน control ด้านบนนะครับ จะเห็นเป็นรูปตัว E นะครับ ตัว W เอ่อควบคุมสำหรับทิศทางครับ ทิศทางของการเคลื่อนบินนะครับ ตอนนี้เราจะกลับ ขอกลับนะครับ ก่อนกลับ เอา เอาเลยผ่อนแรงเบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวดูนะครับว่าจะลงจอดได้หรือเปล่านะครับ เบาๆเบาๆแรงเบาๆ อ่า สี่สิบนะครับ ช่องทางซ้ายน่าจะเป็นเอ่อความความเร็วครับ เออช่องทางขวาครับ ขอโทษครับ speed มันจะมี speed ให้ดูด้วย อ่า เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ว่าจะจอดได้ไหมนะครับ ขอใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งครับ อืม เออ เบาเลยเบาให้สุดเลย เบาเบา ตรงยังตรงยัง อ้าว ไม่ครับ เครื่องยนต์ไหม้ครับ เครื่องยนต์ไหม้ครับ สตาร์ทไม่ติดครับ ก็จะมี damage ของมันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชนอะไรแล้วปุ๊บมันก็พังมีพังมีเสียเหมือนกันนะครับ คลิกขวาครับ เพื่อปิด control เพื่อกลับมาที่ณจุดที่เรายืนบังคับนะครับ แล้วก็มาเก็บซากของมันนะครับ ปุ๊บ เอ้า เปิดกลับมาเปิดเครื่องครับ ดูมันจะขึ้นบินได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ กลับมาปิดเครื่อง ไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ไหม ไม่ได้ครับ ไม่ได้ สำหรับวิธีการคราฟ นะครับ ให้เข้าไปดูตรงหน้าเว็บนะครับ จะมีรูปแสดงวิธีคราฟ หรือว่าโหลดมอดแสดงวิธีคราฟของเอ่อในเว็บ ดับเบิลยู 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 BEGIN MINECRAFT มานะครับ เอ่อ มีอะไรอีก มีอะไรอีก มอดนี้ มีอะไรอีก มีอยู่สามสิ่งครับ มีโดม แล้วก็มีเครื่องบินครับ เครื่องบินบังคับอย่างเงี้ย แล้วก็รีโมทครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปิดสองตัวนะครับ ขออำลาด้วยการเปิดสองตัวนะครับ พร้อมกัน แล้วก็ใช้รีโมทคอนโทรลบังคับครับ เปิด อ่ะ ไป มันก็จะไปทั้งสองครับ มันก็จะไปทั้งสองครับ นะ ตัวหนึ่งก็ไปที่ทางหนึ่งครับ กด เอฟ ห้า ดู เออ ขอสละเรือครับ เอาแค่ตัวนี้อ่ะ แค่ตัวนี้ เปิด โดม โดม บินเลย เอาเอามันคว่ำอยู่ครับ ตัวนี้มันคว่ำอยู่ ขออภัยครับ ขออภัย ขอ ขออำลาด้วยการ เอ่อ ใช้โดมบินขึ้นสูงที่สุดนะครับ ละกัน สวัสดีครับ แล้วพบกับมิสเตอร์บิกินใหม่นะครับ ติดตามได้ที่เว็บ begin minecraft dot com นะครับ อุ้ย ขออภัย ขออภัย อีกรอบ อีกรอบ มา อำลากันเลย ไปเลย ลาแล้วโลก ทอนเติ้ลร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย สวัสดีครับ แล้วพบกับมอสใหม่ๆได้ที่เว็บ begin minecraft dot com นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ จบบริบูรณ์